สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนรายวิชาภาษาไทยนะคะบทที่3บทที่2เราทำไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะสัปดาห์นี้จะเป็นบทที่3นะคะเรื่องชาลีเจอโนกแก้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนเนาะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะคะว,นนวันนี้วันอาทิตย์ชาลีมาลีและฟาริดามาเล่นกัน อยู่ที่ชานบ้านจูจูทุกคนก็ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแล้วมีเสียงเห่าของเจ้าบัดดี้ชาลีชงกหน้าดูเห็นนกแก้วตัวหนึ่งกำลังกระพือปีกมันจ้องดูเจ้าบัดดี้บัดดี้ก็เห่าแล้วทาและทำท่าว่าจะเข้าไปกัดนกแก้วบัดดี้บัดดี้หยุดนะชาลีตะโกนบัดดี้ชะงักแล้วถอยไป ที่แท้นกแก้วตกลงมาในสวนชาลีค่อยๆลูบตัวนกแก้วเปิดขนตามตัวดูเห็นมีแผลที่ใต้ปีกท่าทางมันกลัวชาลีมันจะหนีแต่มันก็ไปไม่ไหวชาลีฟาริดาและมาลีช่วยกันใส่ยาให้นกแก้วแล้วอุ้มมันใส่ไว้ในกล่อง ฟาริดาเอาเข้าวสารใส่จานให้มันด้วยเผื่อนกแก้วหิวมันจะได้กินข้าวนะฟาริดาพูดเด็กๆทิ้งนกแก้วไว้แล้วไปทานอาหารเที่ยงแต่พอกลับมาอีกทีทุกคนก็ตกตกใจเพราะนกแก้วหายไปเสียแล้วชาลีฟาริดาและมารีช่วยกันตามหานกแก้วแต่ก็ไม่เจอ สักพักก็ได้ยินเสียงบัดดี้เห่าอะไรอยู่ที่ต้นไม้ข้างบ้านเด็กๆรีบวิ่งไปดูเพราะคิดว่าต้องเป็นนกแก้วแน่ฟอริดาเงยหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้พบนกแก้วเกาะอ,อยู่ก็กระซิบว่าชาลีมาลีดูสิบนต้นมะกอกนั่นนกตัวที่เราทายาให้ตะก,กี้นี้ไง ชาลีพูดขึ้นว่าดูสิมันยังไม่มีแรงจะบินมันเกาะอยู่เฉยๆสงสัยจะไม่ชอบอยู่ในกล่องหรือว่ามันจะหาทางกลับรังของมันเด็กๆยืนดูนกแก้วด้วยความสนใจแต่จู่ๆทุกคนก็ตกต้องตกใจพอนกแก้วพูดขึ้นว่าแก้วจ๋าแก้วจ๋าแก้วจ๋ามารีหัวเลาะลั่นแล้วพูดว่ามันพูดได้ด้วยนะ แสดงว่าต้องเป็นนกที่มีคนเลี้ยงไว้แล้วมันหลุดมาเขาสอนจนมันพูดได้เห็นไหมล่ะฟาริดาพูดขึ้นว่านกตัวนี้เหมือนนกที่แม่ของฉันเคยเลี้ยงไว้แต่ตัวนั้นมันชอบทำเสียงเช่นเสียงเบรกรถด,ดังเอี๊ยดเสียงแต่ปินป้นปิแม้แต่สวัสดีครับมันก็พูดได้นะต่อไปนะคะคุณครูจะพานักเรียนหัดอ่านให้กล้องแล้วระบายสีดาวนะคะเหมือนที่เราเคยทำเลยนะคะ คำที่1อ่านว่าชะางะักคำที่2อ,อ่านว่าแผลคำที่สามอ่านว่านี้กลัวกลองหิวเงยหน้ากระซิบข้าวสารชาบ้านชะงูนกแก้วให้นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องนะคะแล้วก็ไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะจากนั้นให้ผู้ปกครองระบายสีดาวนะคะว่านักเรียน อ่านได้คล่องขนาดไหนถ้าคล่องมากก็ให้ดาวสามดวงนะคะถ้าอ่านผิดบ้างนะคะก็ให้ดาว2องดวงหรือถ้าให้อ่านไม่ได้เลยก็ให้ผู้ปกครองให้ดาว1น่ดวงนะคะต่อไปให้นักเรียนเขียนคําศัพท์ลงในช่องว่างนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูเขียนยังไงนะคะเช่นคําที่1นึ่คำว่าอะไรคะกอลองกลองไม่เอกกลองกอลวกลัว รอ,อ,อแอแหนะคะต่อไปให้นักเรียนคัดตามนะคะคัดตามเหมือนที่ครูพาทำเมื่อกี้นะ,ะและ้วครูัาต่อไปนะคะเป็นการสะกดคําก็คือให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนคําที่ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะดังตัวอย่างเห็นไหมคําที่1นึ่งเขาเขียนว่ากระซิบใช่ไหมคะเห็นรูปเรือไหมคะรูปเรือแทนรอเรือใช่ไหมคะเห็นรูปโซ่ไหมแทนซซโซนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าอะไรคะช้าอะไรหลกชอช้างรูปช้างต้องเป็นชอช้างอ่าช้างูรูปงูต้องเป็นงออะไรลูกงองูอ่อานว่าชะงงกนั่นเองให้นักเรียนทําแบบนี้นะคะลองดูซิว่าแต่ละคามันเป็นคําว่าอะไรบ้างนะคะต่อไปนะคะเป็นการเรียนรู้คําศัพท์นะคะก็คือนําคําที่กําหนดให้เติมลงใน ใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะเช่นคําที่หนึ่งอ่านว่ามาลีคําที่สองอ่านว่าอ๋อขออภัยค่ะคำที่หนึ่งอ่านว่าชาลีคําที่สองอ่นานว่ามาลีคาที่สามอ่านว่าฟาริดาคําที่4ี่นกแก้วบาตี้และข้าวสารอ่าให้นักเรียนเอาไปเติมนะคะว่าใต้ภาพนั้นๆคือคำว่าอะไรอ่าเช่นอยากยวคุณเติมให้ดูเนาะนกแก้วอ่า ทําแบบนี้นะคะจนครบทุกคําทุกภาพนะคะ่ะต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดการจับใจความนะคะโดยให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะหน้าข้อความที่ตรงกับเนื้อเรื่องชาลีเจอโนกแก้วแล้วก็เครื่องหมายผิดนะคะหน้าข้อความที่ผิดนะคะดูตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะชาลีมาลีและฟาริดาเจอนกเอี้ยงถูกไหมคะเขาเจอโนกเอี้ยงหรือเปล่าไม่ถูกเขาเจอโนกอะไรคะเจอนกแก้ว ข้อสเดี๋ยวครูจ่านจดให้ฟังนะคะบัดดี้จ้องจะฟัดแมวมีไม่เอ่ยในเนื้อเรื่องมีไม่เอ่ยข้อ3นกแก้วบินตกลงมาบนชานบ้านชาลีข้อ4ชาลีทายาให้นกแก้วข้อหเด็กๆเอานกแก้วใส่ไว้ในตะตะก้าข้อ6นกแก้วแข็งแรงขึ้นและบินไปเกาะกิ่งไม้ข้อ7นกแก้วอยู่บนต้นมะเฟือง ข้อแปดนกแก้วพูดได้ให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนบทอ่านที่ครูพาอ่านตอนต้นนะคะว่ามันตรงหรือเปล่าข้อความที่เขาให้มาอันไหนตรงให้นักเรียนทําเครื่องหมายถูกนะคะส่วนอันไหนที่ไม่ตรงให้นักเรียนก็ทําเครื่องหมายผิดนะคะแบบฝึกหัดต่อไปนะคะเป็นการตีความจากภาพนะคะก็คือการนําข้อความต่อไปนี้นะคะเติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะข้อหนึ่งเขากำลังทําอะไรเดี๋ยวครูจะอ่านข้อความใหฟังก่อนเนาะกรอบที่หนึ่ง ชาลีมาลีและฟาริดานั่งเล่นกรอบที่สองบัดดี้ส่งเสียงเห่ากรอบที่ 3, Charlie, สามชาลีใส่ยาให้นกแก้วกรอบที่สี่นกแก้วจ้องดูฟาริดากรอบที่ห้านกแก้วอยู่ในกล่องกรอบสุดท้ายบัดดี้จะฟัดนกแก้วอ่าให้ักเรียนนำข้อความเหล่านี้นะคะที่ครูผ่าอ่านนะคะมาเติมลงใต้ผ้านะคะให้สอดคล้องกับข้อความนะคะ เช่นข้อหนึ่งข้อหนึ่งค่ะทำอะไรคะในภาพมีใครชาลีมารีและนักเรียนก็เขียนตัวเล็กๆนะคะของคุณครูเขียนไม่พอเนาะวาริดานั่งเล่นคุณครูขอเขียนลงข้างล่างนะคะแต่นักเรียนก็เขียนตัวเล็กๆนะแต่ว่าประกาคุณครูมันใหญ่นะคะคุณครูก็เลยเขียนตัวเล็กไม่ได้นะคะ าชาลีมานีและฟาริดานั่งเล่นนั่นเองนะคะข้อความที่หนึ่งฝึกหัดต่อไปนะคะให้นักเรียนเขียนตามรอยแล้วเลือกคำในช่องซ้ายมือนะคะเติมลงท้ายคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะเช่นคำที่หนึ่งชะโง่คำที่สองจ้องอะไรคะจ้องอะไรลูกจ้องมา,าจ้องมาถ้า าอะไรคะท่าทางแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณจะอ่านคำให้ฟังเนาะทางดูใจท่าข้าวหารไปหน้าสายอ่าลองเอาไปเติมนะคะว่ามันสอดคล้องกับข้อความไหนที่เขากำหนดให้นะคะแล้วคำต่อมานะคะเป็นเกมปริศนาซ้อน คำนั่นเองนะคะให้นักเรียนหาค่ที่าที่1กระซิบเห็นไหมถ้าเจอแล้วก็ให้วงแบบนี้นะคะคาที่สองคว่านกแก้วไหนนกแก้วอยู่ไหนนกแก้วอยู่ไหนนะนกแก้วให้นักเรียนลองหาดูนะคะว่าคําว่านกแก้วอยู่ตรงไหนคุณครูเจอแล้วนกแก้ว แบบนี้นะคะคาไหนที่เรียนเจอแล้วน้องเียนก็ขีดออกจะได้ไม่งงนะคะหาให้ครบทุกคานะคะว่าอยู่ตรงไหนบ้างในเกมปิศาสน์แท่งคานะคะแบบฝึกหัดต่อมานะคะจะเกี่ยวอ่าต่อไปนะคะจะไม่ใช่แบบฝึกหัดจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับทักษะภาษานะคะก็คือการพันวรรณยุกต์อักษรกลางนักเรียนจําเพลงอักษรกลางได้ไหมคะไก่จิกเด็กเด็กตายบนปากโง่ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากองต์ต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัวอ่าทีนี้คุณครูเคยบอกไปแล้วตอนป .1 ตอนที่นักเรียนอยู่ป .1 ใช่ไหมคะว่าอักษรกลางนะคะพันได้ครบ5เสียงใช่ไหมอักษรกลางพันได้ครบ5เสียงก็คือสามัญเอกโทรตรีและจัตาวานะคะเช่นคำที่หนึ่งปัน ปั่นปั้นปั้นปัน,ปน,ปน,ปนเดิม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 บวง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 กาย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 เกียเก่ยวเกียเก่ยวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวตนตนต้นต้นตนตน,ตน,นักเรียนจําได้ไหมคะว่ามันผันอย่างไรอักษรกลางจํายง,ง่ายๆใช่ไหมคะว่าผันได้ครบ5เสียงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการผันอักษรนะคะก็คือให้เรียนทําเหมือนตัวอย่างเห็นไหมคะปันปันป้นปันป้นปั้นปั้นมานะทําอะไรคะปั้นไหมปั้นไหมหรือปัน่นอ่ามานะปั่นจัก,กรยานมานะคะข้อสองตนตนต้นตนตน,ตน ใครมาอะไรคะใครมาตัดตน้นไม้อ่าต้องเป็นคําว่าต้นนะคะข้อสามอ่ะให้นักเรียนลองทำนะคะข้อสามสี่ห้ลองทําดูนะคะแบบฝึกหาดต่อไปนะคะเกียนวงกลมล้อมรอบคําตอบที่ถูกต้องแล้วนําไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะเช่นตัวอย่างเขาบอกว่าแม่จุดๆๆขนมให้โมตา กับฟาริดาแม่ทำไมคะแบ่งหรือแบ่งแบ่งฮะต้องเป็นไม้เอกนะคะข้อสองเด็กเล็กจุดจุดจุดนอนกลางวันต้องหรือต้องอนักเรียนเติมลงไปนะคะขอพลิกปน่นก็ปนปน่นหน่อยสิอ่าจะเลือกอันไหนคะหมาตัวนี้หางด้วนด่วน หน้าหนาวเราควรกินน้ำขิงต้มต้มใส่น้ำตาลต้นฉำฉามีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นก้ามกามปูพอถึงบ้านฉันก็หลับปุ๋ยหรือปุ๋ยคะเลยอ่าเติมลงไปนะคะ ต่อไปประกาต่อไปนะคะแก้ไขคําที่ผิดในแต่และข้อเสียใหม่ให้ถูกต้องนะคะมีจิ้งจกอยู่ในลิ้นชักถูกไหมคะต้องเป็นจิ้งจกนะคะข้อ2เราใส่กานมะพร้าวทำไม้กวาดถูกไหมเราใช้กาดมะพร้าวทำไม้กวาดถูกไหมคะ,ะนักเรียนลองทําดูนะคะลองสะกดดูเดี๋ยวครูสะกดให้นักเรียนก็จะฝึกออกเสียงไม่ได้นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองลองอ่า ผันอักษรเองนะคะต่อไปดูภาพแล้วเติมอักษรที่หายไปเขาชกอะไรลูกชกต่อยอ่าดูรูปนะข้อ2ลูกป้อมอะไรอ่าข้อ3าตื่นอะไรลูกตื่นอะไรข้อ4อะไรเขาทําอะไรเขาทําอะไรดูภาพแล้วก็เขียนคําลงไปนะคะสําหรับแบบฝึกหัดต่อไปนะคะให้นักเรียนเลือกคําอักษรกลางที่ก,กําหนดให้เติมลงในช่องว่างให้เป็นคํคที่มีความหมายนะคะเช่นตัวอย่างนะคะ กราบสองอ่าตัวอย่างที่สองคำว่าอะไรคะอ่าให้นักเรียนเอากรอบในขวดนี่เห็นไหมคะเดี๋ยวคุณครูจ๋าได้ฟังนะเตียวแต่งเกี่ยวป่องเบื้องเก้าจนป้อนบุ้งเก่งอ้อยอ่าให้นักเรียนเอาคำที่งรูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะคะมาเติมลงในช่องว่างให้มันสอดคล้องกันนะคะให้มันเป็นคำที่มีความหมายนะคะสำหรับ แบบฟึกหัดต่อไปนะคะก็คือพันเสียงคําต่อไปนี้ลงในช่องว่างดังตัวอย่างแล้วหัดอ่านนะคะนบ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 น,บนอบาต่อไปก็จะเป็นดวนใช่ไหมคะดวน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 นะคะให้ผันแบบนี้นะคะทานักเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะนักเรียนทําได้นะคะ<ม>ทาทุก ข้อนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวเหมือนกันนะคะเหมือนเดิมคำที่หนึ่งอ่านว่าต้นไม้ก้นไว้ปั้นหม้อปั่นจักรยานบ้วนปากก๋วยเตี๋ยวไม่บนไปด้วยเจ็บป่วยอ้วนท้วนรถด่วนบวยเค็มอ่า นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องเหมือนเดิมนะคะเช่นเดิมแล้วก็นําไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังแล้วให้ผู้ปกครองระบายสีดาวนะคะมาให้คุณครูดูเนาะว่านักเรียนทําได้หรือไม่ได้นะคะส่วนแบบฝึกหัดต,ต่อไปนะคะเขาให้เลือกคําศัพท์ในกรอบด้านบนเติมลงใต้ภาพนะคะเติมลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะข้อ2องเขาทำอะไรหรอปั่นอะไรคะปั่นจักรยานนักเรียนก็เอาคําว่าปั่นจักรยานมาเขียนลงไปนะคะข้อ3มเป็นรูปรถอะไรคะรถ ถไฟซึ่งรถไฟอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรมันอะไรมันเร็วไหมคะรถด,ด่วนนั่นเองนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการพันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะวรรณยุกต์พันอักษรกลางพันได้กี่เสียงคะอักษรกลางนะคะที่สะกดด้วยตัวกอไก่ดอเด็กบนไม้ก็คือแม่กอก,กแม่กดและแม่กบนะคะจะพันได้สี่เสียงก็คือ เอกโทรตรีและจัตาวาน,นะคะชามาันจะผ่านไม่ได้นะคะต่อไปนะคะคุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องทําไมเสือหางยาวกวางหางสั้นให้เรียนฟังนะคะการละครหนึ่งเสือเจอกวางตัวเล็กเข้าก็วิ่งไล่จะกินกวางแต่พอกวางเจอเสือตัวเล็กๆกวางก็วิ่งไล่จะกินเสือกวางกับเสือเจอกันทําศึกกันเรื่อยมา ต่อมากวางกับเสือต่างรู้สึกเบื่อหน่ายจึงคิดหาทางแก้ไขปัญหาตกลงกันว่าเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะอยากเป็นศัตรูกันอีกเลยเสือถามว่าข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไรเล่ากวางตอบว่าข้าก็ไม่เชื่อท่านถ้าเช่นนั้นเราทดลองมาอยู่ด้วยกันก่อนจะดีไหมเสือก็เห็นดีด้วยตั้งแต่นั้นมากวางกับเสือไปไหนก็ไปด้วยกันพอได้เวลานอนก็มัดหางติดกันเอาไว้ คืนวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นลมพายุพัดรุนแรงฟ้าแลบฟ้าร้องเสียงดังกวางกับเสือตกใจตื่นต่างตัวต่างก็วิ่งกระโจนไปคนละทางลืมไปว่าได้มัดหางติดกันไว้เสือดึงหางกวางกวางก็ดึงหางเสือในที่สุดหางกวางขาดส่วนเสือก็วิ่งลากหางกวางติดไปด้วยนับตั้งแต่นั้นมาเสือจึงมีหางยาวเฟื้อยกว่ากวางนั่นก็ ฝ่ายกวางนั้นก็เหลือหางสั้นนิดเดียวอ่าเรื่องกวางกับเสือนะคะเกิดอะไรขึ้นคะเขาเป็นศัตรูกันแล้วที่อยากเป็นมิตรกันก็เลยเอาหางมาผูกกันไว้ใช่ไหมคะแต่ก็เกิดเหตุการณ์ฟ้าร้องฟ้าแรบขึ้นต่างก็ตกใจกระโจนหนีใช่ไหมคะทีนี้หางที่ผูกกันไว้ก็เลยขาดใช่ไหมคะเสือก็เลยได้หางกวางลากไปด้วยส่วนกวางก็คือหางขาดก็เลยเป็นที่มาของทําไมเสือหางยาวกวางหางสั้นนั่นเองคะ่ะเมื่อนักเรียน อ่านคุณครูอ่านนิทานให้ฟังแล้วนะคะต่อไปให้นักเรียนเลือกคําที่กําหนดให้เติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะคําที่1อ่านว่ากวางคําที่2อานาเสือหางพายุฟ้าแลบอ่านําไปเติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ไปฟัดต่อมานะคะเป็นการจับใจความก็คืออ่านเรื่องแล้วนักเรียนเติมคําลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะข้อที่1อ่านว่านิทานเรื่องนี้มีตัวละคร2ตัวคือ จุดจุดจุดและจุดจุดจุดสองกวางกับเสือตกลงจะเป็นจุดจุดจุดกันเป็นอะไรกันคะเวลานอนกวางกับเสือมัดจุดจุดจุดติดกันมัดอะไรติดกันเอ่ยกวางกับเสือตกใจกลัวเพราะเพราะอะไรคะเกิดอะไรขึ้นข้อห้าตอนจบกวางมีหางจุดจุดจุดส่วนเสือมีหางจุดจุดจุดกวางมีหางอะไรคะเสือมีหางอะไรจําได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะแบบข้อต่อไปให้นักเรียนดูภาพแล้วก็เติมพยัญชนะและสระที่หายไปนะคะเช่นข้อที่1อะไรคะวิ่งอะไรคะในภาพเขาทาอะไรกันวิ่งไล่นักเรียนดูภาพแล้วก็เติมข้อความลงไปให้ถูกต้องนะคะค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะอ่านบทศัก์กว่าวันอื่นให้ฟังนะคะให้นักเรียนลองฝึกท่องตามคุณครูดูนะคะว่าท่องได้หรือเปล่านะคะ สักกวาวานอื่นมิมอื่นแสนไม่เหมือนแนนพจจมานที่อหวานหอมกลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอมอาจจะน้มจิตนมดูอวยลมลม แม่ลามลามยำยับไม่ปราบลืออ่มดังดูดดื่มบรเพ็ดต้องเข็ดคมผู้ดีพรอีไม่ประกลอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินนาอาระอาเอ่ยให้นักเรียนลองฝึกท่องตามที่บ้านดูนะคะง่ายๆนะคะทำนองนี้เราเคยฝึกอ่านกันมาแล้วนะคะต่อไปเมื่อ อ่านบทสักกวาเสร็จแล้วนะคะก็มาดูแบบทกสับต่อไปนะคะก็คือให้พิจารณาดูภาพแล้วเติมคําลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะคข้อ1นึ่เขาถามว่าผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยคําว่ามะได้แก่อะไรมีอะไรบ้างคะอะไรที่ขึ้นต้นด้วยมะสีอย่างในนี้มีอะไรบ้างคะอตอบลงไปข้อ2ผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยคําว่าแตงได้แก่อะไรคะมีสอย่างข้อสผลไม้ที่ราคากิโลกร,รัมละ25บาทคือ ข้อ4ผลไม้ที่ราคากิโลกรัมละ50บาทคือข้อ 5. ผลไม้ที่ราคาแพงที่สุดคืออะไรครับข้อ 6. ผลไม้ที่ราคาถูกที่สุดคืออะไรเออและข้อสุดท้ายผลไม้ที่ไม่มีขายในร้านนี้ได้แก่อะไรคะยกตัวอย่างมา4ตัวอย่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะคุณครูก็มีเนะะื้อหาในบทที่4ที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนเช่นเดิมนะคะไม่ต้องทําทุกแบบฝึกหัดให้เสร็จภายในวันนี้นะคะให้นักเรียนค่อยๆทําไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นํามาส่งคุณครูภายในวันศุกร์นะคะหากนักเรียนมีข้อสงสยัยหรือมีข้ออ,อยากซักถามนะคะสามารถ สักถามคุณครูได้เลยนะคะผ่านทางไลน์กลุ่มของเรานะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ